รักษาตัวเองนะถ่ายทอดให้แง่คิดเนี่ยฝนก็ชอบนะการถ่ายทอดเนี่ย เออแต่บางครั้งผมก็อยากจะให้ทุกคนมาแชร์แบบเอ้ยเป็นไงบ้างวะอะไรเงี้ย เฮ้ยเป็นเหมือนกันไหมเออในเมื่อฝนกล้าพูดแล้วเนี่ยไม่มีใครหรอกที่จะมาพูดว่าสถานะตัวเองเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนเขาก็ต้องแบบกลัวเสียภาพพจน์ป่ะและยิ่งทำงานเกี่ยวกับภาพลักษณ์ในโซเชียลแบบสังคมด้วยต้องยกระดับด้วยเขาไม่นั่งพูดตรงจริงๆกับฝนหรอก จริงแต่ฝนเนี่ยที่พูดตรงได้เนี่ยเพราะว่าไม่ได้แคร์อะไรกับไอ้สังคมหรูหราไม่ได้แคร์อะไรกับสังคมโซเชียล แล้วก็ไม่ได้คิดจะหากินในด้านของฉันต้องดูอัพเลิศสแมนตันอยู่ตลอดเวลากูต้องตีโป่งกูต้องใช้แบรนด์เนมตลอดเวลาไม่จำเป็นแต่ถ้าฝนเข้าสังคมพวกนั้นหรือทำงานค้าขายเกี่ยวกับคนพวกนั้นฝนจะไลฟ์อย่างนี้ไม่ได้นะฝนต้องไลฟ์เหมือนประมาณว่าใส่สูทแล้วไลฟ์ว่านี่นะคะชีวิตคนเรามันก็ต้องสู้ต่อไปนะคะฉันนี่นะมีประสบการณ์ตรงมาคือไม่ต้องดูโปรมากกว่านี้เข้าใจปะไม่มานั่งอุ้มหมาแล้วไลฟ์ต้องมานั่งแบบเออชีวิตเรียวๆอย่างนี้หรอกเสียภาพพจน์ไปหา และภาษาก็ต้องปรับจะมาเป็นภาษาบ้านๆคนอยุธยาแบบตรงๆมันก็ไม่ได้น้ำทรงน้ำเสียงก็ต้องปรับ นี่มันก็เป็นอย่างนี้นี่ดีนะมันไลฟ์ในช่องคนกันเองเนี่ย คนกันเองหรือเปล่าผมไม่รู้นะไม่รู้นะว่าใครมาติดตามใหม่ไหมแต่ก็ ก็ถือว่าผมก็ไลฟ์ในช่องของหนูนะถ้าพี่มาติดตามแล้วเผอิญด้วยพี่ชอบก็ขอขอบพระคุณนะก็แปลว่าพี่อ่ะชอบอะไรแปลกๆอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ก็ดีนะพี่ติดติดตามหนูก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าสมัยเนี้ยหายากนะพี่ไอคนแบบอย่างเงี้ยไร้อนาคตอย่างหนูเนี่ย หายากพี่หนึ่งในล้านเท่านั้นแหละและยิ่งหน้าตาอย่างหนูแล้วไร้อนาคตนะโอ้ยพี่ไม่มีใครเทียบทานหนูได้แล้ว มีหนูเนี่ยแหละใช่ ตรงสุดๆแล้วพี่ไม่ต้องกลัวเลยถ้าจะมาจีบนะเอาแบบตรงๆเลยพี่เป็นผู้นำหนูได้มีเงินเยอะกว่าหนูนะเวลาไปไหนอ่ะอย่ามาเบียดเบียนหนูเท่านั้นแหละเออ อย่าว่าตัวเองมันเป็นจริงๆพี่หนูไม่ได้ว่าตัวฝนเป็นอย่างนี้จริงๆ เออเพราะฉะนั้นจะจีบเอาแฟนอ่ะคิดให้ดีคิดให้รอบคอบเจ๊ ใช่สมัยนี้นะเธอต้องหาผู้หญิงที่แบบว่าอยู่ด้วยแล้วแบบมันพากันคึกแบบนะ เชิดชูไม่ใช่แบบนี้ <laughs> ขอบคุณครับอย่าไปน้องหนูตรงดีเยี่ยม จริงหาอย่างหนูไม่ได้แล้วใช่ อยุธยาตรงไหนอยุธยาดิแล้วหนูอ่ะเข้ามาคนที่เข้ามาหนูบอกตรงเลยนะหนูอยากได้ทั้งคนมีเงินอยากได้ทั้งคนสปอร์ตใจดีอบอุ่นรักสัตว์ และเรื่องบนเตียงดีด้วยนะคะแล้วก็ชอบในเรื่องบนเตียงนะคะแต่ถ้ามาในปุ๊บเนี่ยเรื่องบนเตียงไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ไปไกลๆเลยพี่หนูไม่ได้ผ่านผู้ชายมานานมากถ้าหนูจะเอาสักเอาสักคนหนึ่งนะหนูขอ บุฟเฟ่นะพี่นะ ขอคนนั้นให้หนูได้บุฟเฟ่เลยพี่ เรื่องเงินแล้วค่อยว่ากัน ไอ้เรื่องเงินละจิ๊บจิ๊บมาก ถ้ามันหัวกระบาลมัน flow แล้วเรื่องบนเตียงมันโอเค มันทำให้ฝนสวยขึ้นสาวขึ้น มีกำลังใจในการใช้ชีวิต เดี๋ยวฝนไอเดียการทำงานมาเอง เงินพี่ไม่ต้องให้เลยสักบาท ขอแค่แบบมึงจัดให้กูบ่อยๆเรื่อยๆ เท่านั้นละจบ จริง ฝนไม่ชอบเลยนะ ไอ้คนเข้ามาเนี่ยพี่ อย่าเลยพี่ ช่างแม่งมันเถอะ เอาประมาณว่าหนูต้องพูดตรงๆแล้วกัน เพื่อเป็นการคัดกรองเว้ย เซ็กคือแรงบันดาลใจ มันทำให้เรามีพลัง มันทำให้เราสวยขึ้น มันทำให้เราอดข้าว มันทำให้เราหุ่นเซ็กซี่ มีน้ำมีนวลเว้ย มีน้ำมีนวลแบบสวยอะ เข้าใจปะ มีแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนตัวเอง เหมือนผู้ชายอะ แม่งอายุเจ็ดสิบห้า แม่งมีกิ๊กอายุสิบเก้า โอ้โห ใส่ยีนมาเลย พุงเนี่ยม้วนแล้วม้วนอีก โอ้โห กูหวีผมแป้แล้วจากที่กูไม่มี กูหัวล้าน กูก็พยายามมีผม ไอ้เหี้ย กูปกผมดีกว่าไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย กูหล่อ อุ้ย ไอ้ขึ้นมาแล้ว ไอ้เหี้ย กูต้องหล่อแล้ว พอไปเจอน้องนางผู้พี่ขาหล่อจังเลยอ่ะ เอาน้องพี่ให้แสนหนึ่งเงินสดนะ โอนไม่ได้ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเมียจับได้ โอ้ย พี่หล่อมาก อุ้ยใส่ยีนเหรอคะพี่ อุ้ยพี่ใส่แบบนี้เหมาะมากเลยนะ ไอ้นั่นก็ใส่เต็มที่เลย จากที่อายุเจ็ดสิบห้ากลายเป็นคนอายุห้าสิบกว่า มันไปทำโบทงโบท็อกตึงเป๊ะเลยนะ คือกระชุ่มกระชวยไง พี่เข้าใจคำว่าพลังป่ะ พลังต่างเพศป่ะ หลายคนแม่งไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้ คิดว่าแบบแค่มีเงิน support กิ๊กกัน เรื่องนั้นไม่ต้องพูดถึง ไอ้เรื่องนั้นนะโคตรสำคัญเลย มันเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้ชายเว้ย ที่แม่งมาเจอกันสักครั้งอ่ะ หรือผู้หญิงผู้ชายมันมาเจอกันรู้จักกันอ่ะ มันต้องมีเรื่องนั้นเกี่ยว ถ้าไม่มีเรื่องนั้นเกี่ยว มาทำส้งติงอะไรวะ เออ นั่นแหละ <sighs> พูดแล้วกันนะ ขอโทษนะ ถ้าพูดอะไรไม่ถูกใจใคร แต่มันจริงพี่ ใช่ สวัสดีครับ ฝนถึงไม่ชอบผู้ชายหล่อไง รู้ป่ะทำไม ครั้งหนึ่งฝนเคยคบผู้ชายหล่อ หล่อมากเลย เอาไว้มองโอเค แต่ครั้งหนึ่งอะ เราเคยพบกันละ โวยแตกมาก ที่สุดของที่สุด กูไม่น่าเลย อะไรประมาณเนี้ย เชี่ยเอ้ย ตอนนั้นยังเป็นยังสมัยเรียนกันอยู่เนาะ แต่มันหล่อจริง แต่พอมันเรียนต่างคนต่างเรียนมองกันอะ มันก็คบกันเหมือนก็แบบรู้ใจกันมานานใช่ป่ะ แต่มันมีความสุข แต่พอเรามีอะไรกันปุ๊บเนี่ยมันจบเลยนะ จบเลย มึงไม่รู้จักเข้าหาผู้หญิงเลยไม่รู้จักจากการกอดการมองตาสัมผัสพูดอะไรวุบหลบตาตลอดม้วนแล้วม้วนอีกไม่จ้องตาพออยู่ด้วยกัน ต้องต้องเป็นคนกอดเองอ่ะพอกอดไปปุ๊บก็ม้วนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มาพอจะจะจูบก็จะมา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 แค่เนี้ยมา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 เหี้ยเป็นเป็นเหมือนเป็ดไส้แหน่เลยทำไมมึงไม่ดูดดื่มวะแล้วตอนแล้วช่วงนั้นเราก็พูดไม่ได้คืออ่ะโอเคมึงเป็นแนวนี้ไอ้เหี้ยคือพอหลังจากนั้นปุ๊บ แผลบแผลบปุ๊บปังจบ อ๋อ you are the best เธอดีที่สุด อ๋อ มึงเสร็จแล้วเหรอ โอ้ เหี้ยกูยังไม่ได้อะไรเลยแล้วพอเฮ้ยมึง มุดได้ไหมโอ้ไม่ได้สักมา ลงอาจารย์มา กูทำไม่ได้ แล้วมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกวะว่ามึงไม่เบิร์น มึงไม่ทำ นิ้วมึงก็เคล็ดไอ้เหี้ยแม่งนิ้วยังเคล็ดแล้วมึงเป็นอย่างเงี้ยไม่ถึงสี่วิไอ้เหี้ย แค้นชิบหาย แต่หล่อจริงเหมาะกับการมองแต่หลังจากนั้นจบ ได้แค่มอง ชวนกันไป เฮ้ย กูต้องการรถมึงอะไปขนอาหารหมาไปทำบุญที่นี่กันเอาไว้ทำบุญทำทานด้วยกัน เวลาถ้าอยากจะค้างนะไปต่างจังหวัดนะอ่าเพลินกูไม่ว่างว่ะเพลินกูเลี้ยงไก่กูเอาไก่ชนไปด้วยนะอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่รู้จะพูดกับมันยังไง แล้วมันก็บอกว่าเนี่ยเราอ่ะโหเราเครียดมากเลยมีแต่ผู้หญิงอ่ะต้องการเราเว้ยแต่เราอ่ะโดนผู้หญิงทิ้งตลอดเลยนะ เฮียกูมึงเข้าใจสัตว์เอ้ย อ๋อเราก็รับฟังอะนะแล้วด้วยความที่มันเป็นเพื่อนเราพูดกับมันตรงๆไม่ได้เพราะช่วงนั้นตอนที่เรามีอะไรกันอ่ะก็น่าจะประมาณฝนอายุยี่สิบสามช่วงมหาลัยไงค่ะแต่ว่ามันช่วงแบบวัยรุ่นอ่ะเออ แต่เราพูดมันไม่ได้นะ แต่กลัวเขาเสียเซลล์ แต่เราอยากจะพูดมากเลย แต่เราก็พูดออกไปไม่ได้เข้าใจว่าด้วยความที่เราเราแคร์มันเว้ยเราไม่รู้ว่ามันติดตามเราอยู่ไหม เพราะเราไม่ได้ติดต่อนานมากแล้วแต่ช่างมันเถอะเราก็อย่าพูดดีกว่าอะไรเงี้ยรู้แค่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ สะเทือนใจแล้วกัน เออ แล้วก็ นะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโหแม่งเหี้ยผู้ชายหล่อแต่ไม่ได้เลยเว้ยถ้าผู้ชายทรงหล่อนี่กูอยากเข้าให้มันเข้ามาในชีวิตกูเชียวกูเข็ดอ่ะเข้าใจว่า เออ แม่ สี่วิ ไม่เคยเจอ พูดแล้วก็เจ็บใจจริงนะ <laughs> เสียของเสียของแน่เลยฝนยังไม่ทันจะถอดกางเกงเลยพี่ จริง ฝนนี่แบบหุ้ยไอ้เล่าเรื่องแบบนี้นะแม่ต้องเป็นช่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบมันไม่ใช่ช่อง TikTok อ่ะถ้า TikTok มันพูดอะไรตรงๆไม่ได้ไงพี่โอ้ฝนน่ะ มันมีเรื่องฮาๆแบบ เยอะมากเลยนะ ไอ้เรื่องแบบตลกตลกอ่ะเข้าใจว่าไอ้เรื่องฮานี่ไม่ได้เรื่องที่แบบแม่งนอนกับใครทุกคนไม่ใช่นะเว้ยมันมีเรื่องที่มันตลกมากอ่ะเข้าใจว่า ใช่ ชีวิตนี่มันอะไรกันนี่ ใช่ คือเราพลาดเองที่เราไปบวบก่อน น่าจะพลาด เราจัดเต็มไปก่อนไง จัดเต็มไปปุ๊บ เรายังไม่ทันจะ <laughs> ถอดกางเกงเลย <laughs> มันเจ็บใจตรงนี้แหละ แม่งเอ้ย กูเซ็ง นั่นแหละมันเป็นฝันร้ายมากเลยนะ หลังจากนั้นนะฝนไม่เอาเลยนะ ใครทรงหล่อๆนะ ฝนจะมีวิธีปฏิเสธของฝนเลย ฝนไม่เอาคนหล่อ คนหล่อๆไม่เอาเลย ใช่ แต่ถ้า แต่ถ้าแก่อายุเยอะหล่อ โอเค มึงต้องผ่านอะไรกันมาเยอะ มึงต้องมีวิธีการรับมือ มึงต้องรู้วิธีว่าทำให้ผู้หญิงประทับใจ ถ้าแต่ถ้ารุ่นรุ่นหรือรุ่นเดียวกันเนี่ยมันยังอ่อนประสบการณ์ บางทีอะมึงผ่าน มึงเป็นแบบนั้นอะแต่ไม่มีใครไปนั่งบอกมึงก็เหมือนฝนอะฝนที่เจอกับมันวันตั้งแต่นู่น ตอนนั้นนะ ฝนก็ไม่เคยได้บอกเขานะ เพราะเรารู้ว่าบอกเขาปุ๊บเนี่ยเขาต้องอาย แต่เราก็เลยเลี่ยงเอา ก็เอ้ย เธอเราไม่ว่างว่ะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เราไม่ว่าง แต่จริงแบบ มึง กูไม่น่าเลย กูไม่น่าไปกับมึงคืนนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ย กูไม่ควรเลย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ เป็นอะไรที่แบบ กูฝันร้ายมากอ่ะ เออ คนบางคนอ่ะ คนบางคนเหมาะแก่การมอง แก่เหมาะแก่การนั่งกินข้าวกินกาแฟกันนะ จริง ใช่ บางคนไม่เหมาะที่จะมาใกล้ชิดมากกว่านั้น พอใกล้ชิดมากกว่านั้นปุ๊บเนี่ย มันแตกหักไง เข้าใจปะ <laughs> ไม่มี ไม่มี หวัดดีเพื่อน หวัดดีจ้ะ ให้โอกาสดีขอโอ้ไม่มีหรอกค่ะตอนนั้น หลังจากนั้นมันก็แยกย้าย แล้วมันก็ไปควงพิตตี้เว้ยตอนนั้นมอเออ ไอ้นี่หล่อ หล่อมาก แล้วมันได้แฟนแต่ละคนเนี่ยแซ่บมากเลยนะ คือแฟนแบบอาจจะไม่จีรังถาวรอะแต่ฝนก็เข้าใจว่าทำไม ผู้หญิงมันถึงทิ้งมันไป แล้วมันก็บอกว่าเนี่ยเราอะ เราอะ มีแต่คนแบบไม่จริงใจเราก็ไม่เข้าใจนะ เออ บางทีเราก็น้อยใจในวาสนาตัวเองนะ เราเป็นคนที่หน้าตา เราก็หน้าตาพอไปวัดไปวาได้นะ แต่เราอะโดนผู้หญิงอะ แบบหนีไปทุกครั้งเลย อะไรอย่างเงี้ย เราเป็นคนเปย์มาก อะไรอย่างเงี้ย เปย์เหี้ยอะไร แค่ก๋วยเตี๋ยว การที่มึงเลี้ยงข้าว เลี้ยงข้าวผู้หญิง มันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว เข้าใจปะ ที่ผู้ชายจะต้อง support แล้วมันก็บอกว่ามันเปย์นะ จริงไม่ใช่ธรรมเนียม ขนาดฝนฝนยังเปย์ผู้ชายเลย รู้ป่ะ บางอย่างอ่ะ ผู้ชายฟัก ฟักช้าฝนไม่ชอบนะ ฝน ฝนประเมินแป๊บเดียวเลย คนนี้ว่ามึงควรเข้ามาใกล้กูได้ไหม ฝนเป็นคน เพราะฝนเป็นคนที่สปอร์ต แต่ถ้าฝนจะเจอผู้ชาย มึงต้องฟักเงินได้ไวกว่าฝน ต้องสปอร์ตกว่า แล้วทัน ไม่ต้องให้ผู้หญิงเขามานั่ง ไอ้เหี้ยแม่งบินมา ขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บนะ เอ้ยสายเข้า มึงจะมาสายเข้าอะไรตอนบินมา ประเมินได้แป๊บเดียวพี่ ใช่ <sighs> ครับพี่ นี่เราคุยเรื่องอะไรกัน ผมอะไรนะ ผมเป็นคนควักเร็ว <laughs> ใช่ คือมันเป็นอัตโนมัติอะ แต่ฝนน่ะจะนิสัยผู้ชายไง และไอ้เรื่องแบบนั้นอะ มันเลยกลายเป็นชอบเออแนวบุก เข้าใจว่า คือมันความเป็นผู้ชายมันมีในอยู่ในตัวฝนสูงมาก เพียงแต่ฝนไม่มีกระจูเหมือนพี่เท่านั้นแหละ ใช่ นอกนั้นนะ จินตนาการทุกอย่างเลยนะ บทบาทหน้าที่มาเลย มึงจะมารูปแบบไหน มึงจะเป็นทหารตำรวจ กูจัดได้หมด กูมีชุดคอสเพลย์หมดเลยเอ้ยมึงเคยแล้วนะ ฝนให้สำคัญในเรื่องพวกนี้มากนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่โรแมนติกนะคะ อืม สวัสดีครับ เป็นหมอ <laughs> ใช่ สวัสดีค่ะ ห้าร้อยกว่าคน นี่เราหลุดมาเรื่องอะไรวะเนี่ย ที่จะฟังเขานี่โซเมะเลย ปิวเลย รู้ทันจริง รู้เดนางพยาบาล ฝนยินดีเป็นนางพยาบาลนะคะ แต่พี่ต้องมีค่าจ้างจ่ายนางพยาบาลนะ หนูเลิกเป็นหมอฟรีแล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวนางพยาบาลอดตาย หนู หนูทำอาชีพแล้วหนูไม่ได้เงินหนูก็ตายค่ะพี่ ถ้าพี่อยาก ถ้าใครอยากจะให้หนูเป็นนางพยาบาลรักษาหัวใจทักมาได้ในข้อความนะคะ ถ้าพี่คลิก ถ้าเราคลิกกัน เราก็ยินดีไปต่อได้ค่ะ เดี๋ยวนี้หนูไม่เลือกมากแล้วพี่ เพราะว่าหนูก็วอนเหมือนกัน <laughs> หนูอยากได้คนที่ถูกใจ และเป็นผู้ชาย และทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนค่ะ ขอแค่เวลาเจอกัน แล้วมันลืมเรื่องบัดซบที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ อืม ขอคนแก่กว่าฝนนะ อายุเยอะกว่าฝนสักห้าปีอะไรเงี้ย ใช่ หกสิบสเปคเลยค่ะ แต่ขอให้หล่อนะ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีครับ อืม ปิดแอร์เนี่ย หนาว